สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาตกปลาช่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะตกแบบซ้อมนะครับ พอดีมาเจอลูกปลาคลอกนะครับ ปกติผมไม่ตกนะครับ ลูกปลาคลอก แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในทุ่งนานะครับ ผมก็จะตกซ้อมนะครับ
อืมตัวกลาว
เพื่ออให้ปลานะครับ รู้ว่าเป็นเหยื่อนะครับ กัดแล้วแล้วก็ รอบหลังนะครับ จะได้ไม่กัดเหยื่ออีกนะครับ ถึงตกได้ผมก็ต้องปล่อยอยู่ดีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตกแบบซ้อมให้ดูนะครับ ว่าเวลาปลากินแล้วนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ให้ปลารู้ว่าเป็นเหยื่อปลอมแล้วก็อันตรายนะครับ ทีหลังถ้าเกิดมีใครมาตก ปลาก็จะไม่กินเหยื่อนะครับ หรือว่า โอกาสที่จะกัดเหยื่ออีกครั้งนะครับ ก็จะมีโอกาสน้อยมากนะครับ ปลาคลอกนะครับ ปกติเราจะปล่อยให้เลี้ยงลูกนะครับ เราจะไม่ตกนะครับ เหมือนผมนี่ผมจะไม่ตกเลยนะครับ ถ้ารู้ว่าเป็นปลาคลอกนี่ผมจะไม่ตกเลย เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าการที่เราตกแล้ว ปลากินแล้วเราจะทำยังไงนะครับ เพื่อให้ปลาระแวงเหยื่อนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ในช่องตกปลาช่อน
เลยนะ
Fishing เตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ เดี๋ยวรอรับชมเลยนะครับ เราตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีย้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาคลอกหรือเป็นปลาปกตินะครับ การตีย้ำนะครับสำหรับปลาที่ระแวงเหยื่ออยู่แล้วนะครับ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดปลาที่เคยกัดเหยื่อแล้วนะครับ ก็ต้องตีเป็นสิบยี่สิบไม้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นปลาที่ไม่ระแวงนะครับ ก็แค่สองสามไม้ก็กัดแล้วนะครับ ดูนะครับ ผมจะตีย้ำไปเรื่อยๆนะครับ ตีย้ำไปนะครับ ตอนนี้ปลา เริ่มจะกัดแล้วนะครับ เริ่มจะไล่แล้วนะครับ ดูนะครับ กัดแล้วนะครับ อันนี้คือกัดแล้วนะครับ กัดแล้วโดนแล้วแล้วก็ผมก็ปล่อยไปนะครับ นี่ก็คือปลาจะเริ่มระแวงแล้วนะครับ เดี๋ยวตีย้ำต่อไปนะครับ ดูนะครับ ผมจะตีย้ำต่อไปนะครับ นี่คือเป็นปลาคลอกนะครับ เราจะไม่ตก หรือตกได้เราก็ปล่อยนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูวิธีของผมนะครับ เวลาผมตกนะครับ ทำให้ ปลาเกิดการระแวงนะครับต่อไปจะได้ไม่กัดเหยื่อนะครับ ดูนะครับ กัดแล้วนะครับ กัดเสร็จผมปล่อยสายเลยนะครับ แล้วตวัดเบาๆนะครับ เห็นไหมครับ ผมตวัดเบาๆนะครับเพื่อให้ปลา คายเหยื่อนะครับปลาเราให้ปลาระแวงยิ่งขึ้นนะครับใครมาตกก็จะได้ไม่ได้